君を連れ去りに行くよ。果てしないあの空へと感じるままに描こう。明日という虹の橋を君が落とした忘れ物。僕が
อ่าโอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRK กี้ต่อแสงวันนี้ผมจะมา เล่นเกมปาร์ตี้เกิร์ที่เป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นค่ะก็วันนี้ จะมากันเล่นอะไรเนี่ย ของมาใหม่ที่ ของที่ฮะอันที่สองนะฮะวันนี้ ได้จะกลับมาเล่นอะไรก็ติดดีฮะนี่ ผมได้จะกลับมาของคาซึมิแล้วก็ไอยะนี่แล้วก็โหด้วยนะฮะแล้วก็ของแจกก็มาแล้วค่ะวันนี้ค่ะก็โอเค วันนี้ก็ที่ก็ไม่ ไว้ก่อนค่ะก็วันนี้ก็ ก็ฟังอะไรแล้วก็นี่ก็
バンドでみんなで
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เป็นเป็นอะไรก็
音を楽しむのよ。
ทุกอย่างเลย วันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
早く始めようよ。
นี่อย่างที่แค่ไม่จริงเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เชิญ อาสนะ เออแค่อาสนะสนะกันนี่วันนี้ก่อนนะอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้ เกมไม่เก่งกันเถอะเออจริงๆนะก็วันนี้ก็ วันนี้ก็ที่ไปฟังเพลงเล่นเล่นเพลงก็ก่อนนะก่อนค่ะก็เล่นโอเคนะโอเคก็ก็ก็ แต่ที่กำมากันว่าก็มี เออฉันก็เปิดนี่ฮะวันนี้นี่เห็นมันก็มีอะไรทุกอย่างนะก่อนค่ะก็โอเคสลับเพลงเออก็ก็ขอให้เปิด เอ็ม วี ด้วยฮะก็วันนี้ก็ก่อนค่ะก็เรื่องนี้ดีกว่าเลยฮะก็อีกทีนึงนะฮะ แค่งั้นเองนะเถอะทีอ่ะมาแล้วจะแค่งั้นนี่เรื่องดีกว่า
夜の空を飾る綺麗な花、街の声をきっと光が包み込む。音のない二人だけの世界で聞こえた言葉は好きだよ。夢の中で見えた未来のこと、夏の夜君と並ぶ影が二つ、最後の花火が空に昇宝石だからそれを合図にいつも通りの朝にいつも通りの君の姿、思わず目をそらしてしまうのはどうやったって忘れられない君の言葉、今もずっと響いてるから。ああ夜を抜けて夢の先へたどり着きたい未来へ、本当にあの夢に本当にって今も不安になってしまうけどきっと今を抜けて明日の先へ二人だけの場所へ、もうちょっとどうか変わらないで、もうちょっと君からの言葉の未来が待っているよ。
จบแล้วล่ะโอเคเจ๋งกับว่านี้ก็ฟังเพลงกันยังไงก็ได้กันจะขายที่อินค่าก็ เอาสวยเลยก็วันนี้เพลงใส่เพลงมาใหม่ก็ด้วยฮะก็โอเค อ่าตามไปบอกอยู่กัน แค่เดียวจบกันนะโอเค อ่าเป็นไงของไอ้ยาค่ะก็ขาสบีกันด้วยค่ะก็ยังสกเป็นนี่ยังไง สงสารก็ให้ก็ก็อย่างนี้เอกเนี่ยอ้าวอ่ะโอ้อะไรเนี่ยไม่แข่งกันนี่ได้ก็ของับยิสไอ้กันมาจากไหมฮะก็โอเคแล้วก็อ่า เดินที่ยังไง อันนี้โอเคเรียบร้อย ขนาดเองมีนะ ก่อนนะฮะก็วันนี้ก็ก็
ひまり、
อืมฮะ
毎年雪で滑って転んでない？怪我しないでよ。
แข็งไหม ก็จริงไงเจอกันยังแข็งเลยโอเคก็ก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวก็อะไรวันแล้วก็สิ่งสิ่งอะไรแล้วสักสิ่งนี้ก็ถึงก็วันนี้อีกโอเคแล้วก็ แล้วก็ขอขอจากที่จะรอก็แป๊บเดียวจบ
Later.
โอเคฮัทนี่ก็ แค่นี้เองนะวันนี้ก็ ก็วันนี้ก็ไม่มีมากนะก็วันนี้สื่อง่ายจริงนะเออเห็นยังไงก็ พี่ชายสิ่งนี้ก็จริงนะเนี่ยเออแค่นั้นเองเลย แต่นี่ก่อนค่ะก็โอเคก็แบบ ก็สลัดแขกนี้จริง จริงเลยค่ะก็วันนี้ก่อนค่ะก็ก็ก็วันนี้จริงแค่นี้ก่อนค่ะก็โอเคแล้วก็ ถ้าได้เลยขอ แล้วก็แบบนี้จริงนะคะก็โอเคแล้วก็ก็สำหรับที่ขอตัวค่ะก็ถ้าชอบอย่าลืมให้กดกดไลค์ค่ะก็อย่าลืมให้กดติดตามเลยค่ะก็เดี๋ยวข้างหน้าเรื่องอะไรก็จิกดีนะให้ซักก่อนเลยค่ะจริงๆนะคะก็ไปนี่นะก็โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โหก็ไปก็ไปจ้าก็เองนะเนี่ย สกินเทพหมา
まだ誰も知らないフィクションの向こうでじりじりと芽生えた衝動 That's the key to stay alive 今感じる全てがリアルならいつか価値になるだろう。一つ一つ君をなぞけてゆく。